เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม สองสามศูนย์สอง อาคารสุขประพฤติ โดยมีนายสุโขวุฒิโชติ ประธานคณะอนุกรรมาธิการกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ในคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา ร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการ ประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดแข่งขันเรือยาวมังกร ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
โอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ แปดสิบหก พรรษา วุฒิสภามอบหมายให้ คณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาจัด โครงการกีฬาเทิดพระเกียรติ อยู่สองโครงการด้วยกัน หนึ่งในสองโครงการนั้น มอบให้คณะอนุกรรมาธิการกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ที่ผมเป็นประธานอยู่ รับไปจัด เราก็เลยปรึกษาหารือกันว่า ในขณะนี้สมาคมกีฬาสมาคมหนึ่ง ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย มาพอสมควร คือ สมาคมเรือพาย สมัครเล่นแห่งประเทศไทยก็คิดว่า เอ๊ะเราน่าจะจัดโครงการนี้มั้งเพราะว่ามีเยาวชน ในระดับมัธยมศึกษาเนี่ยติดทีมชาติ หลายคนเป็นเด็กจังหวัดสมุทรปราการ ในฐานะที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการ ก็เลยเลือกโครงการนี้ ให้เด็กได้มีโอกาสได้ใช้ความสามารถที่เขามีอยู่เนี่ย ในการพายเรือ จัดที่ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งที่นี่ นักเรียนใช้ชีวิตติดกับคลองอยู่เป็นส่วนใหญ่ คลองที่ว่าคือคลองสำโรง นะคลองสำโรงคงรู้จักนะคลองสำโรงนี่เป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยา กับแม่น้ำบางปะกง คลองนี้จะผ่านอำเภอพระประแดงส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองเข้าอำเภอบางพลีบางเสาธงบางบ่อและ ถึงฉะเชิงเทราที่บางปะกง เด็กจะพายเรือกันเก่ง มีอยู่ สามสี่ โรงเรียน นะฮะ ที่ได้รับการสนับสนุนให้ นักเรียนได้พายเรือแข่งขันจนกระทั่งติดทีมชาติ แต่เราไม่ได้ กำหนดเฉพาะเด็กสมุทรปราการในคลองนี้เท่านั้น เด็กทั่วไปในเมืองไทยเราเป็นเมืองน้ำเด็กก็พายเรือเป็นด้วยกันเท่านั้นแหละ ก็น่าได้รับการสนับสนุนอีกทางหนึ่งด้วย เราจึงได้ปรึกษาหารือเรื่องนี้กับสมาคมเรือพายสมัครเล่นแห่งประเทศไทย เขาก็พร้อมที่จะ เป็นฝ่ายเทคนิคจัดการแข่งขันร่วมกับสมาคมเรือพายด้วย คือเป็นที่มาของเรื่องนี้ นี่การจัดโครงการเฉลิมพระเกียรตินั้นนะไม่จำเป็นจะต้องจัดในเดือนธันวาคมเท่านั้น เป็นโครงการที่ต่อเนื่อง นะฮะเราจึงกำหนดว่า เเราจะแข่งขันกันในเดือนกุมภาพันธ์ วันที่ สิบห้า และ สิบหก กุมภาพันธ์ สถานที่จัดการแข่งขันนั้น อยู่ที่บริเวณคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิบริเวณตำบลบางปลาอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นะฮะคลองนี้จะยาวประมาณ แปด กิโลเมตรเชื่อมระหว่างเชื่อมระหว่าง ถนนเทพารักษ์กับถนนสุขุมวิทที่ไปออกตำบลบางปูคลองส่งน้ำจะตรงมาก ในการนี้ จำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่าย เราก็ได้รับการสนับสนุนอย่างยิ่ง สามสี่ หน่วยงานด้วยกันเป็นค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ หนึ่งวุฒิสภานะครับสำนักเลขาวุฒิสภาให้การสนับสนุนกันมาส่วนหนึ่ง สอง กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโดยท่าน ปลัดกระทรวงดรสุวัฒน์สิทธิหล่อ นะฮะ ได้การงบประมาณส่วนหนึ่งมาสำหรับเรื่องการท่องเที่ยว อีกหน่วยงานหนึ่งคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดสมุทรปราการ และหน่วยงานสำคัญอีกหน่วยงานหนึ่งคือสสส นะร่วมกันให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา เราได้จึงได้เสนอโครงการนี้ กับคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องก็ได้เริ่มดำเนินการประชุมกันมาโดยตลอดครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าที่หกแล้วแหละ คิดว่า งานนี้นอกเหนือจาก แข่งเรือธรรมดาแล้วเราอยากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยมีโอกาสได้ ร่วมกิจกรรมนี้เป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีถ้วยพระราชทานทั้งประเภทประชาชนและเยาวชน ประชาชนชายประชาชนหญิงเยาวชนชายเยาวชนหญิงอายุไม่เกินสิบแปดปี นะครับมีถ้วยพระราชทานและนอกจากนั้นก็ ยังมีรางวัลพิเศษให้สำหรับ ทีมชนะเลิศนอกจากได้ถ้วยพระราชทานแล้วที่หนึ่ง นะฮะได้รางวัล หนึ่งแสนบาท อันดับสอง เจ็ดหมื่นบาทและชนะอันดับที่สามได้ห้าหมื่นบาท และผู้ที่เข้ารอบดังกล่าวนี้ ก็ยังได้เหรียญรางวัลที่ระลึกอีกด้วย นะครับ นอกเหนือจากแข่งเรือแล้วแล้วเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการก็ได้จัดพิธีการนะฮะเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ มีกองทัพเรืออีกหน่วยงานหนึ่งที่ไม่ได้กล่าวขวัญถึงเมื่อกี้นี้กองทัพเรือจะจัด กองเกียรติยศมาสำหรับอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ให้สมพระเกียรติมีการ จัดขบวนทางน้ำนะฮะทางเทศบาลบางพลีก็จะจัดเรือซึ่งเรือเรือดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยเขาจะใช้ในงานประเพณีรับบัวของอำเภอบางพลีอยู่แล้ว คัดออกมาจะสวยงามมากทางน้ำนะ เป็นพิธีเปิดซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ข้างบนเวทีใหญ่ ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะฮะมีการแสดงของโรงเรียน นะอย่างน้อยสองโรงเรียนขณะนี้บนเวทีนะฮะของเรียน นวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบเวสสุประการและโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ ที่สำคัญก็คือมีการแปลอักษรบนอัฒจันทร์จำนวนเด็กแปดร้อยคน ของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบเวสสุประการอีกด้วย นอกเหนือจากนั้น เพื่อให้ ประชาชนของสมุทรปราการ ได้มีส่วนมาร่วมนอกจากมาดูกีฬาแล้วบันเทิงแล้วยังมีของดีๆติดไม้ติดมือไปด้วยเราจึงประสานมือกับจังหวัดสมุทรปราการ และการท่องเที่ยวกีฬาสมุทรปราการจัดสินค้าโอท็อป ของสมุทรปราการเนี่ยมาออกร้านอีกด้วย นะฮะเท่าที่รู้อย่างน้อยขนาดนี้ยี่สิบร้านแต่อย่างน้อยแล้วโอท็อปชั้นเยี่ยมของทุกอำเภอมีโอท็อปทั้งนั้นเลยนะออกมาในราคาใน ในราคาขายโดยตรงของดีที่จะติดไม้ติดมือกลับไป เพื่อให้เผยแพร่กิจกรรมนี้ออกไปให้ทั่วถึง คณะกรรมการจัดการแข่งขันจึงจัดให้มีการแพร่ภาพทางโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด และ เคเบิลทีวีของ อำเภอบางพลีนะฮะสาครเคเบิลทีวี แพร่ภาพตรงนี้ออกไป ในเขตอำเภอ ในเขตอำเภอบางพลีบางเสาธงนะฮะ แพร่ภาพไปถึงส่วนหนึ่งของกรุงเทพนะฮะแล้วก็ฉะเชิงเทราอีกด้วย นะคนจะได้เห็นภาพต่างๆเหล่านี้ ไปพร้อมกัน สิบห้า และสิบหกการ ถ่ายทอดสดนั้นจะถ่ายทอดสดวันที่ สิบหก นะครับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ก็ขอเชิญชวนที่จะไปชมการแข่งขันครั้งนี้ครับในการเรียนพันเบื้องต้นในขณะนี้นะฮะเรา ได้ ได้รับความกรุณานะฮะ จากคณะกรรมการของเรานะคุณ คุณตุ๋ยนะหนังสือไทยรัฐได้ลงไปสองสามครั้งแล้วนะฮะก็ก็เผยเผยแพร่ ข่าวคราวเหล่านี้ไป ทางสมุทรปราการเองนั้นบริษัทสาครเคเบิลทีวีก็ได้มาสัมภาษณ์ออกรายการทีวีของ เคเบิลทีวีนะเป็นลำดับไปแล้วแล้วยิ่งใกล้เข้ามาก็จะมีการแถลงข่าวในวันที่หกนะฮะวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ที่รัฐสภา วันที่หกประมาณ สิบนาฬิกาจะ มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ สำคัญมากนะฮะเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักกีฬาที่พวกเราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นะเราประวัติ ทราบกันอยู่แล้วนะพระองค์ทรงแข่งขันเรือใบในซีเกมนะฮะเซียเกมสมัยก่อนชนะขึ้นมา เราก็ แข่งเรือพายตรงนี้ขึ้นมาเป็นการเทิดพระเกียรติ นอกจากนั้นยังให้ประชาชนเยาวชนได้มีโอกาสใช้เวลาว่างและใช้ที่เขามีความสามารถแสดงความสามารถให้เกิดประโยชน์ด้วย ประชาชนก็จะได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ชาวบ้านท้องถิ่นแถวนั้นมาออกร้านทำให้เศรษฐกิจต่างๆหมุนเวียนต่างๆดีด้วย นั้นว่างอยู่นะครับ สิบห้า และ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ เรามีนัดกันที่คลองส่งน้ำที่ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับ มาชมการแข่งขันเรือยาวมังกร ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ขอเชิญทุกท่านที่สนใจมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะครับ